ภูพิงออกกำลังกายกันนะลูกภูพิงออกกำลังกายนะคะ มา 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 ยกคอกัน ยกคอกัน เอ้าหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม เอ้า up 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 กูเก่งมาก เอ้าเจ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 ้าโอ้โห เอาใหม่ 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 ปูปิ้ง ปูปิ้งลูก ปูปิ้งขา ปูปิ้ง ทางนี้ ปูปิ้ง ปูปิ้ง มาเร็ว มา ยกคอกัน มายกคอกันอ่ะเร็วยกคอกันเร็ว ยกคอกัน ยกคอกัน หนึ่ง สอง สามฮึบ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 ได้แล้วบอกดิ ได้แล้วโอ้โหง่วงเหรอ ว้าย อ่ะลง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  ลง อืม ไม่ร้อง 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 เงียบก่อน เงียบก่อน อ่ะเร็วมา มา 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 ต่อ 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 ต่อดีกว่า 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 อ่ะเร็ว ลูก ลูก อัพ ยกคอ หนึ่ง สอง สามฮึบ อืบนี่ไงน้องกิ่งกระต่ายน้องขึ้นได้ด้วย ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ เก่งนะเนี่ย เก่งนะเนี่ย เนาะ หู หู อ้าวลง ลงค่อยๆลงเกรงคอไว้ดีมาก เออเอามามามา มาเอาอีก เอาอีกสองที่สองที่สองที่ หนึ่ง สอง สามยกคอขึ้น เกรงคอ เกรงคอ เอาขาลงก่อน เอาขาลงก่อน ขาลงก่อน เอาคอ หนึ่ง สอง สามฮึบ อืบ ตุ้ม ไหนโห โห หืม เก่ง เก่ง เก่งอ่ะลงก่อนนะ ลงก่อนนะ เก่งคอไว้ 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 เออ นั่นแหละ เก่งคอไว้ เก่งคอไว้ อืม อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่งนะ ขึ้นนะ หนึ่ง สอง สามฮึบ เก่งคอไว้ เก่งคอไว้ ไหวหมดแรงเหรอ อ่ะ เก่งคอไว้ หนึ่ง สอง สามฮึบ เก่งคอ เก่งคอ ฮึบ นี่ วาย วาย มีปล่อยมือแม่ด้วย เอาเอาปล่อยมือแม่ด้วย เอาเอาเอา เก่ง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 อ่ะเก่ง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  เก่ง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  เออเออเก่ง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  อ้าวกินนิ้วซะแล้ว กินนิ้วซะแล้ว ไปไป bye bye ก่อน bye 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 ขอไปกินนมก่อนนะคะ ได้ไหมลูกเอาไปกินนมก่อนนะคะ อืม bye bye อ่ะ นั่ง แหม อืม กำลังเคลิ้มเหมือนลูกนะกำลังเคลิ้มใช่ไหม ฟังเพลงอยู่ใช่ไหมกำลังเคลิ้มใช่ไหม ฟังเพลงอยู่กำลังเคลิ้มนะใช่ไหมลูก ฟังเพลงกำลังเคลิ้มเลยใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ โอ้ หนูง่วงอีกแล้วอ่ะ อืม ยังเพิ่งตื่นเองนะ ใช่ไหม เพิ่งตื่นเองนะเราอ่ะเพิ่งตื่นเอง อืม อืมอ่ะลงตุ้ม